ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวของนักเรียนภาคีนักเรียนอย่างน้อยจาก ยี่สิบหก โรงเรียนนะครับ จากบดินทร์จากสตรีวิทย์จากเตรียมอุดม เตรียมอุดมพัฒนาเทพศิรินทร์นะครับ รวมทั้งภาคีนักเรียนเพชรบูรณ์ด้วย หลายโรงเรียนเยอะจริงๆ จนจำได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่กลุ่มนักเรียน แต่ว่ามีกลุ่มนักเรียนอาชีวะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวหรือว่าอาชีวะจะถอนตัวนั้นวันนี้นะครับ เพจฟันเฟืองธนบุรี ซึ่งเป็นนักเรียนอาชีวะกลุ่มแรกๆที่รวมตัวสนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยนั้น ก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะสนับสนุนการชุมนุมของม็อบนักเรียนด้วย เสียงอาจจะดังนิดหน่อยแต่อยู่สดๆที่บริเวณใต้ บี ที เอส นะครับ ตอนนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับบริเวณตอนนี้มีการโยนลูกบอลไปแล้วนะครับ เป็นลูกบอลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอุกกาบาตนะครับ ซึ่งการชุมนุมวันนี้มีชื่อกิจกรรมว่า Bye Bye ไดโนเสาร์นะครับ ตรงกับสิ่งที่กลุ่มนักเรียนเคยประกาศว่าการชุมนุมของนักเรียนนั้นจะเป็นอุกกาบาตนะครับขับไล่ไดโนเสาร์ให้หมดไปจากสังคมไทยนะครับ กิจกรรมวันนี้ชื่อ Bye Bye ไดโนเสาร์นะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าตอนนี้เวทีเนี่ยนะครับ พร้อมสวยงามนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณทางขึ้น บี ที เอส หางขบวนตอนนี้ไปจนเกือบถึงแยกมหาเผ่า หรือว่าแยกพารากอนถึงอังรีดูดังดังนั้น ผู้ชุมนุมตอนนี้ราวๆหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศโดยรวมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสคุยกับน้องพลอย ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเรียนมัธยมที่ถูกรัฐบาลนะครับดำเนินคดีข้อหาชุมนุมกล่าวหาว่าเด็กฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศกว้างๆก่อนนะครับ นะครับ ให้ดูบรรยากาศกว้างๆก่อนเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ชุมนุมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศกว้างๆก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
สุดยอดอะไรเช่นนี้
เราจะเข้าหลังเวทีได้ยังไง
ดิฉันคาใจมาก
ต้องไปตรงนี้ป่ะ นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบริเวณเอ่อ
หลัง นี้
สวัสดีครับนะครับ เราจะเดินเข้าไปบริเวณเวทีกันนะครับ
จะตั้งเวทีใหญ่ขนาดนี้ได้
ขอโทษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษนะครับ
นักเรียนจะปิดราชประสงค์ได้นักเรียนจะปิดสยามพารากอนนี้ได้
ขอโทษนะครับ
ดิฉันคาใจดิฉันสงสัยมากดิฉันก็เลยไปหาคำตอบมา
ขอโทษนะครับ
และวันนี้ดิฉัน
ขอโทษนะครับ
จะมาเฉลยคำตอบ
โทษนะครับ
วันนี้ ให้กับเพื่อนๆและประชาชนทุกคนได้ฟัง
โทษนิดนึงครับ โทษนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ
ดิฉัน จะยังไม่เฉลยก่อนในตอนแรก แต่ดิฉันจะเฉลยเป็นคำใบ้
นะครับตอนนี้มีการมีการปราศัยของนักเรียนเริ่มต้นแล้วนะครับ
ให้ทุกคนได้เล่นพร้อมกัน
ที่เวทีนะครับ
ดิฉันขอใช้โค้ด
ของกลุ่มนักเรียนเลวนะครับซึ่ง
ที่คนรู้จัก
เป็นผู้ปราศัยเป็นคนแรกนะครับแล้วก็
แล้วก็น่าจะเคยฟังมาก่อนทุกคนเคยฟังหัวไหล่ตูดกันไหมคะ
เป็นการปราศัยที่ มีคำว่า ใครกันแน่อยู่เบื้องหลังม็อบนะครับนี่คือสิ่งที่มีการประกาศกันอยู่นะครับ
เคยฟังกันไหมคะ โอเคงั้นมาร้องไปพร้อมกันกับดิฉันหัวไหล่ตูด
โอเค นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ
หัวไหล่ตูด
นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศข้างในว่ามีผู้ชุมนุม
หัวไหล่ตูด
นี่คือภาพด้านกว้างของการชุมนุมนะครับ จะได้เห็นว่ามี
หัวไหล่
การชุมนุมนะครับวันนี้มีผู้ชุมนุมมากมาย
คำสุดท้ายเราขอได้หัวไหล่ตก
มหาศาลมากขนาดไหนนะครับ นะครับนี่คือภาพด้านกว้างของการชุมนุมนะครับ
กล้ามากเก่งมากขอบใจ
โอเคนะครับ
ดิฉันใบ้ให้แล้ว
วันนี้นะครับประชาชนนะครับก็บริเวณ
ว่า เฉลยของคำตอบนี้คำใบ้คือหัวไหล่ตูด
บีที เอสหน้าพารากอนนะครับ ลากไปจนถึงเกือบจะจุดที่เป็น
ทุกท่านอาจจะสงสัย
ธนาคารกรุงเทพหรือว่าอาจจะลากไปจนถึงจุดที่เป็นแยกอังรีดูนังนะครับเพราะฉะนั้น
ว่าหัวไหล่ตูดคืออะไร ดิฉันจะมาเฉลย
ประชาชนกำลังทยอยมามากขึ้นเรื่อยแล้วถ้าท่านผู้ชมดูบริเวณ
ให้ฟัง ว่าปัญหา
พารากอนนะครับบริเวณสกายวอล์กนั้น
ที่มันอยู่เบื้องหลังเนาะ หัวไหล่ตูดมันคืออะไรกันแน่
ประชาชนก็แน่นขนาดนะครับดังนั้น ยิ่งนานนะครับประชาชนก็น่าจะชุมนุม
หัว ในหัวมีอะไร
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะ
มีอะไรที่นายกไม่มีในหัวมีอะไร
เดินเข้าไปดูนะครับ
เก่งมากกล้ามากเก่งมาก
บรรยากาศหลังเวทีนะครับ ตรงนี้นะครับวันนี้เป็นการชุมนุมที่มีการรวมตัวของกลุ่มหลายๆกลุ่มกิจกรรมนะครับตรงส่วนนี้เป็น
ในสมองของเราเนี่ย สิ่งหนึ่ง ที่เราเกิดมาแล้ว
กิจกรรมสไตล์ม็อบนักเรียนนะครับนั่นก็คือเป็นการ
เราต้องพัฒนาสมองของตัวเอง
ใช้กลองยาวนะครับหรือว่า ใช้
ให้ได้รับการศึกษา
เครื่องดนตรีนะครับแบบ ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ
เมื่อได้รับการศึกษาแล้วเราก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไป
เป็นเครื่องมือในการอำนวยการจัดการชุมนุมนะครับ
ในจุดที่เราต้องการ
เป็นเครื่องมือในการจัดอำนวยการชุมนุมนะครับ
แต่ระบบการศึกษาไทยและหลักสูตร
แล้วก็เป็นวิธี ร้องเพลงเชียร์แบบเพลงเชียร์ต่างๆนานานะครับ
มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่คู่ควรกับสมองของเด็กและเยาวชน
นะครับวันนี้การชุมนุมมี ความสำคัญยังไงบ้างนะครับความสำคัญของการชุมนุมก็คือ
หลักสูตรการศึกษาไทย
วันนี้เป็นการชุมนุมของนักเรียนซึ่งทางเด็กอาชีวะประกาศเข้าร่วมด้วยทางเพจ
มีปัญหา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา
ฟันเฟืองธนบุรีนะครับแล้วก็เป็นการชุมนุมที่
พยายามแล้วพยายามอีก
ไม่ได้มีแค่กลุ่มนักเรียนโรงเรียนเดียวนะครับแต่เป็นภาคีนักเรียนหลายโรงเรียนที่มีความเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยเรื่องชูสามนิ้วเรื่องผูกโบขาวมาเป็นเวลานานรวมทั้ง
จะยัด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 อะไรไม่รู้ให้เราเข้าไป เผด็จการ ขั้นแรกของเผด็จการ คือการยัด
มีความร่วมมือกับกลุ่มม็อบเฟสซึ่งเป็นกลุ่มที่จัดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วย
อะไรก็ได้ที่ทำให้ประชาชน ไม่ต้องใช้สมองของตัวเอง
และการชุมนุมวันนี้มีนัยยะสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นการชุมนุมที่เพิ่งเกิดนะครับหลังจากที่ไม่กี่วันเมื่อวานนี้เองที่พลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะมีการ
เผด็จการจึงคิดหาวิธีว่า จะทำยังไงให้เด็ก ศึกษาแล้วรู้สึกว่า
ใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
ตัวเองไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง
กับผู้ที่จัดผู้ที่ชุมนุมนะครับเมื่อวานนี้มีคำถามมากมายว่าพลเอกประยุทธ์
ไม่มีคุณค่าเพื่อจะไปเป็นหุ่นยนต์ไปเป็นมดงานให้กับเผด็จการต่อไป
จะใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญเป็นกฎหมายที่รุนแรงนั้น
และสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อหกปีที่แล้วคือการพยายามยัดเยียดค่านิยมสองประการ
ดำเนินคดีกับประชาชนผู้ชุมนุมหรือไม่ เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ประกาศแล้วนะครับว่าจะมีการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดำเนินคดีกับผู้ชุมนุม
เขาคิด
แต่กลับปรากฏว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นด้วยตัวเองในเวลานี้นั้น
เขาคิดว่าเราไม่มีสมองเขาคิดว่าเราเป็นได้แค่เครื่องจักร
ประชาชนที่มาชุมนุมอยู่นั้น แน่นขนาด
เขาจะยัดอะไรลงไป
ไม่ได้แสดงความหวาดกลัว
แล้ว มันก็ตรงไปตามนั้น
ต่อให้ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน
เขาคิดว่าคน
คือวันที่ สิบเจ็ด จะมีการชุมนุมที่รัฐสภาแล้วจบด้วยการที่รัฐบาลหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น
จะคิดไม่ได้ จะไม่มีออโตโนมีของตัวเอง คิดว่าโอเคเราก็ใส่นี้เข้าไปเข้าไปผิดผิดผิดค่านิยมสิบสองประการต้องรักคนนั้นต้องรักคนนี้ไม่รักนั้นเอาติดคุก
มีการ ใช้ สารเคมี ซึ่งในภายหลังนั้นอาจารย์ออส แห่งภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรวีรชัยพุทธวงศ์นะครับได้นำสารเคมีที่รัฐบาลใช้ฉีดใส่ประชาชนมาแยกแยะ
อย่างนี้ แต่ถามว่ามันได้ผลไหม
พบว่าประกอบด้วยสารเคมีอันตรายห้าสาร
ถ้ามันได้ผล
รวมทั้งเป็นสารที่สร้างความระคายเคืองแก่ตาแก่จมูกแก่ทางเดินหายใจด้วยก็ตามแต่ผู้ชุมนุมวันนี้ยังคงคับคั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลข่มขู่พลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองกับผู้ชุมนุมหรือสิบเจ็ดพฤษภาเอ่อสิบเจ็ดพฤศจิกาจะมีการชุมนุมที่บริเวณรัฐสภาแล้วก็ตามนะครับดังนั้นนี่คือคำถามที่รัฐบาลหรือพลเอกประยุทธ์จะควรจะต้องประเมินกันต่อไปว่าการดำเนินคดีการข่มขู่ว่าจะใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือการใช้รถฉีดน้ำผสมสารเคมีซึ่งสร้างความระคายเคืองนั้นจะมีผลในการควบคุมผู้ชุมนุมปรามผู้ชุมนุมได้จริงหรือไม่นะครับนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่การรวมตัวของม็อบนักเรียนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความไม่กลัวและเป็นอีกสัญลักษณ์ว่าการชุมนุมจิตวิญญาณของการเรียกร้องประชาธิปไตยรอบนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเอาประยุทธ์หรือไม่เอาประยุทธ์ไม่ได้มีแค่เอารัฐธรรมนูญหรือไม่เอารัฐธรรมนูญไม่ได้มีแค่ปฏิรูปสถาบันหรือไม่ปฏิรูปสถาบันแต่แกนของนักเรียนทั้งหมดนี้คือกลุ่มปลดแอกนะครับและถ้าท่านผู้ชมดูในที่ชุมนุมตั้งแต่ต้นจะเห็นว่านักเรียนหญิงหลายต่อหลายคนมาพูดถึงปัญหาของโรงเรียนตัวเอง มีนักเรียนหญิงบางคนนั่งกลาง บี ที เอส พร้อมกับป้ายข้อความว่าหนูถูกครูอนาจารโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยดังนั้นนี่ไม่ใช่แค่การชุมนุมเรื่องการเมืองแต่ยังเป็นการชุมนุมเพื่อตีแผ่การกดขี่การกดทับหลายต่อหลายเรื่องที่นักเรียนไทยถูกข่มเหงถูกข่มขู่กันในปัจจุบันนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศหลังเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศหลังเวทีไปคุยกับน้องพลอยนะครับน้องพลอยเป็น นักเรียนมัธยมนะครับอันนี้คือน้องที่กำลังปราศัยอยู่แต่เราจะไปคุยกับน้องพลอยนะครับซึ่งเป็นตัวแทน นักเรียนนะครับที่ จัดกิจกรรมนักเรียนเลวนะครับแล้วก็ถูก เดี๋ยวจะไปคุยกับน้องพลอยนะครับเพราะว่าน้องพลอยเป็นนักเรียนที่ถูกดำเนินคดีนะครับด้วยการชุมนุมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาน้องพลอยกันนะครับ โอเคเจอน้องพลอยแล้วนะครับ อ่ะ พลอยครับ อ่าสัมภาษณ์อยู่เปล่าเสร็จยังอ๋อเสร็จแล้วโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเคงั้นเดี๋ยวน้องพลอยติดอยู่ที่อื่นอยู่ไม่เป็นไรนะครับคุยที่อื่นไปก่อนโดนโดนแย่งน้องพลอยไปแล้ว อันนี้มีป้ายปฏิรูปวงการบันเทิงไทยด้วยคุยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเดี๋ยวเราคุยกันน้องคนหนึ่งมีชูป้ายนะครับปฏิรูปวงการบันเทิงไทยหยุดคุกคามวงการบันเทิงมีประเด็นอะไรในวงการบันเทิงครับ
ผมมองว่าวงการบันเทิงไทยบ้านเรานะครับ รายการทีวีต่างๆ รวมไปถึงเอ่อรายการที่เป็นละครนะครับ ละครเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสร้างเป็นน้ำเน่า มันไม่ได้ให้ปัญญากับประชาชน ผมมองรายการบางรายการขายดราม่าด้วยขายอะไรด้วย ซึ่งพอกันทีนะฮะกับรายการนี้ขายดราม่าประกวดร้องเพลงก็จริงฮะแต่ขายดราม่าเพื่อให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดอะไรเงี้ยฮะ
อยู่ในวงการบันเทิงด้วยไหมครับหรือเป็นผู้ชม
เออผมเนี่ยทำงานยูทูบเบอร์ด้วยครับ ใช่ครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับสายบันเทิงฮะ
ยูทูบเบอร์นี่เปิดเผยช่องได้ไหมครับหรือไม่สะดวก
เออเปิดได้ครับเปิดได้ครับช่องกูรูกันซ่ายี่สิบสี่ครับ
อะไรนะครับ
กูรูกันซ่าสองสี่ครับ
กูรูคน
กูรูกันซ่ายี่สิบสี่ครับ
กูรูกันซ่ายี่สิบสี่โอเคขอบคุณมากนะครับนะครับนี่คือประเด็นเรื่องวงการบันเทิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นกันต่อไปนะครับวันนี้การชุมนุมปลอดภัยนะครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีปัญหาทางกฎหมายอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ สัมภาษณ์ก๊อฟเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ก๊อฟอดีตสสธัญวรินทร์ ก๊อฟ มาสัมภาษณ์กันแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์สสก๊อฟอดีตสส
การศึกษาไทยกำลังใช้ความรุนแรงในทุกมิติกับเยาวชน การศึกษาไทย
กัน โอเคนะครับบังเอิญเจออดีตสสธัญวรินทร์สสกอล์ฟนะครับคุยกับสสกอล์ฟหน่อย วันนี้เป็นคนธรรมดาหายเศร้าหรือยัง
หายเศร้าแล้วจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้เสียใจที่ไม่ได้เป็นสสต่อแต่ที่เสียใจคือเสียใจกับกระบวนการยุติธรรมในประเทศเรา
อ่า วันวันนี้มาชุมนุมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเห็นบรรยากาศการชุมนุมวันนี้แล้วเนี่ย
รู้สึกสนุกมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้สิ่งที่น้องนักเรียนเลวมาพูดกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ซีเรียสจริงจังนะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องฟังแต่การนำเสนอของน้องๆวันนี้มันเป็นแบบเหมือนมางานกีฬาสีอ่ะเรารู้สึกว่าเราสนุกแล้วก็น้องๆ
อืม
create มากกับการที่นำความซีเรียสจริงจังมารวมกับความสนุกสนานแล้วก็ educate คนไปด้วย
ในในในฐานะที่ก๊อฟเคยอยู่ในสภาถ้าให้ประเมินเนี่ยอะไรทำให้รัฐบาลสสพลังประชารัฐหรือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเวลาเห็นนักศึกษาหรือเห็นนักเรียนชุมนุมเนี่ยอารมณ์จะขึ้นแล้วไม่ชอบตลอดเวลาเขาเป็นอะไรกันทำไมเขาถึงไม่ชอบการชุมนุมของเด็กๆทำไมเขาขึ้นตลอด
คือเรารู้สึกว่าที่เขาขึ้นน่ะ
เออ
เพราะเขาฉลาดสู้เด็กไม่ได้ นะฮะเขาไม่มีความรู้ไม่มีความคิดเท่ากับเด็กสมัยนี้เพราะสิ่งที่เด็กพูดเป็นสิ่งความจริงที่เขาเถียงไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งจะมีอารมณ์เมื่อเวลาเห็นเด็กพูดความจริงเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขามีอารมณ์คือเขาเถียงไม่ได้
ถ้าให้กอล์ฟประเมินเนี่ยตอนนี้เวทีเนี่ยก็อยากให้มีการแก้ปัญหาเยอะปัญหาการเมืองอยากให้พลเอกประยุทธ์ลาออกอยากแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหมเด็กมาเยอะขนาดนี้
แน่นอนนะคะเราว่าทั้งตัวเราเองนะคะทั้งประชาชนที่มาร่วมกันในไอลอและทุกคนที่มาชุมนุมอ่ะ การที่มาเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนมาพร้อมกับการมีความหวังเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจค่ะว่าการต่อสู้ครั้งนี้เราต้องชนะ
โอเคขอบคุณมากนะครับให้กำลังใจคุณธัญวรินทร์ด้วยนะครับอดีตสสอนาคตใหม่ก้าวไกลนะครับขอบคุณมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันต่อนะครับ คุยได้ไหมคุยได้ไหม
เพราะว่าเพลงที่
โอเค
สะท้อนความรุนแรงในประเทศ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
คือเพลงของประชาชนไม่ใช่เพลงของ
วันนี้การชุมนุมมีความตึงเครียดอะไรไหม
ไม่มีครับวันนี้เป็นสันติสนุกมาก
โอเค
เออ
พูดวันนี้การชุมนุม มีนักเรียนมาเยอะมากขนาดไหน
มากครับเด็กนักเรียนเยอะมากเลยแต่ก่อนผมเป็นการ์ดนะวันนี้ก็เลยมาเป็นจันตี
โอเค
ปกติเป็นจันตี
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับพลอยเรียนมไหนแล้วนะครับ
เอออยู่ม สี่ ค่ะ
บอกโรงเรียนได้ใช่ไหมหรือไม่ได้
เออไม่ไม่
ไม่เคยแต่แต่เปิดหน้าได้
ใช่
โอเคพลอยเรียนม สี่ ตอนนี้พลอยเกิดปัญหาอะไรของพลอยมั่ง
คือตอนนี้เนี่ยเอ่อพลอยเนี่ยถูกหมายเรียกแล้ว คือพลอยถูกหมายเรียกฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินร้ายแรงค่ะ เมื่อวันที่ขึ้นปราศรัยวันที่ สิบห้า ค่ะ ที่ราชประสงค์ค่ะ
พลอยโดนหมายเรียกหมายส่งไปที่บ้านหรือว่าส่งไปที่ไหนยังไง
หมายส่งไปที่บ้านตามทะเบียนบ้านค่ะ
ที่บ้านมีความตกอกตกใจอะไรไหม
เอ่อที่บ้านก็ตกใจค่ะ คุณยายเนี่ยแพนิคมากเลย แต่ว่าพ่อกับแม่ก็พร้อมที่จะไปสอนอกับเราค่ะ
วันวันนั้นพลอยปราศัยเรื่องอะไรที่ทำให้คิดว่ารัฐบาลถึงออกพรกฉุกเฉินเรียกตัวเรา
รู้สึกงงเหมือนกันเพราะว่าเนื้อหาที่เราปราศัยก็คือเนื้อหาเรื่องการศึกษาทั่วๆไปเลย แล้วก็เนื้อหาที่ว่าเอ่อตำเรื่องของตำรวจที่พยายามจะออกมาทำร้ายประชาชนค่ะ
เนื้อหาไม่ได้มีอะไรรุนแรง
ค่ะคือ เราว่าที่มันรุนแรงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฝั่งรัฐบาลมากกว่าที่สร้างความรุนแรงกับประชาชน
ตอนนี้พลอย ไม่เคยโดนหมายมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยค่ะหมายแรกในชีวิตเลย
โอเค ผมโดนมาสามหมายแล้ว นะครับโดนหมายแรกเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกรู้สึกแบบ อย่างมันมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก เพราะว่าเราแบบเราเตรียมใจไว้แล้วอะเรารู้สึกแบบอ๋อหมายเรียกเหรอโอเค อะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนตอนก่อนขึ้นเวทีที่ราชประสงค์คิดว่าตัวเองจะโดนหมายไหม
คือหนูคิดเอาไว้ตั้งแต่แบบผันตัวเองมาเป็นนักกิจกรรมมาทำนักเรียนเลวแล้วค่ะ ใช่
คือคิดว่าจะโดนหมายแน่
ใช่ โอ้โห คือเราคิดถึงความตายของตัวเองไว้แล้วด้วยว่าแบบในอนาคตเราอาจจะต้องถูกบังคับให้สูญหายก็ได้กับการที่เราออกมาเรียกร้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกินคาด
ก็ไม่ไม่แปลกใจค่ะ
กลัวโดนหมายเพิ่มอีกไหม
ก็ตอบได้เลยว่าไม่กลัวค่ะ
ไม่เป็นไรเรามีหมาย ผมมีสามพลอยยังมีอีกสองหมายถึงจะแซงหน้าผมนะครับทีนี้ตอนนี้ในแง่คดีเนี่ยมีใครช่วยเหลือพลอยมั่งหรือยัง
ตอนนี้ก็มีทีมทนายค่ะ คุยคุยอยู่
ทางตำรวจเขาได้มีการติดต่อพลอยไหมว่าเขาเรียกพลอยมาเพราะเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือว่าแค่ส่งหมายแต่ยังไม่มีความชัดเจนอะไร
ส่งหมายค่ะ ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรแล้วพลอยก็ยังไม่ได้เจอตำรวจด้วย รู้ว่าตัวเองมีหมายผ่านลุงที่ที่ได้หมายมาตรงๆค่ะ
ทางโรงเรียนน่าจะทราบว่าพลอยโดนหมายแล้วทางโรงเรียนมีการเสนอความช่วยเหลือหรือว่ามีครูมีใครติดต่อมาอะไรมั่งไหมครับทางโรงเรียน
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าคุยกับครูบางคนอยู่ ค่ะครูก็ให้กำลังใจค่ะ
ตอนนี้ปัญหาที่พลอยกังวลที่สุดในเรื่องการโดนหมายเนี่ยคือเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรที่กังวลไหมโอเคไม่มีความกลัวแต่เรื่องกังวลมีปัญหาอะไรที่เป็นพิเศษไหม
อะอะไรนะคะ
มีมีความกังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมในตอนนี้
คือรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไหมคะ
โอเค
อ่า คือ เราเออคือหนูเนี่ยไม่ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย คือเรารู้สึกว่าการที่หนูเนี่ยออกมาทำตรงเนี้ยมันมันแบบมันคือสิ่งมันมีหลายสิ่งที่เราต้องแลกอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะยอมแลกไหมกับการโดนหมายเรียกเรื่อยๆหรือว่าวันหนึ่งอาจจะต้องสูญหายไป แต่ว่าเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเราก็มันคือสิ่งที่เรายอมแลกอะค่ะ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์มีการประกาศว่าจะใช้หนึ่งหนึ่งสองดำเนินคดีกับผู้ชุมนุม พลอยมีความกังวลหรือเปล่าว่าตัวเองอาจจะโดนหนึ่งหนึ่งสองเพราะพลเอกประยุทธ์ประกาศแล้วว่าจะใช้หนึ่งหนึ่งสองดำเนินคดี
เออเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพลอยก็กังวลอยู่นิดนึงเพราะว่าด้วยความที่แบบมันเป็นกฎหมายร้ายแรงแล้วโทษอ่ะสามถึงสิบห้าปี ซึ่งโทษของหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีแบบมีมากเท่ากับฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาเลย โทษมันเยอะมากแล้ว ด้วยความที่เราเป็นเยาวชนนะคะเรายังเป็นแค่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตัวของเราอ่ะยังสามารถสู้ได้มากกว่านี้อีก เรายังเราแล้วเราอ่ะก็อยากที่จะสู้จนกว่าจะถึงวันที่แบบ ไม่สามารถมีใครสู้ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยกลัวนิดนึงเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าคุกไปก่อนเนี่ย เราจะไม่สามารถสู้ในส่วนของทุกคนได้ต่อจากนี้ค่ะ
ถ้ามีการชุมนุมก็จะไปชุมนุมอีกไม่ท้อถอย
ค่ะมาชุมนุมเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณพลอยมากนะครับให้กำลังใจนะครับ อย่าให้เจอหมายสามหมายเอาแม่หมายเดียวพอแล้ว โอเค ครับพลอยเป็นนักเรียนนะครับม สี่ที่โดนหมายเรียกไปแล้วนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะโดนนะครับเด็กมัธยมสี่ไม่ควรจะโดนหมายแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็กลายเป็นประเทศที่ตอนนี้เด็กมัธยมโดนหมายเรียกจากการไปชุมนุมนะครับซึ่งตอนนั้นมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่แต่คำถามใหญ่ในแง่การใช้กฎหมายคือในเมื่อตอนนี้การชุมนุม สิบห้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นในวันที่สิบห้าแล้วทำไมถึงจำเป็นจะต้องมีการใช้กฎหมายพรกฉุกเฉินในการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมอีกนี่คือสิ่งที่ตำรวจจำเป็นจะต้องอธิบายนะครับพรกฉุกเฉินใช้เพื่อสกัดความวุ่นวายใช้เพื่อสกัดความสับสนตอนนี้การชุมนุมสิบห้าตุลาผ่านไปนานแล้วผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นในสิบห้าตุลาคมแต่การใช้หมายเรียกเด็กมัธยมเพื่อเอาผิดในการไปชุมนุมกับการชุมนุมหนึ่งเดือนที่ไม่มีความวุ่นวายเหตุผลของการใช้กฎหมายคืออะไรถ้าไม่มีคำอธิบายสังคมจะเชื่อว่าเป็นการรังแกเป็นการคุกคามทางการเมืองนะครับนี่คือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อนนะครับว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มีการจัดกิจกรรมของหลายเวทีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศนะครับกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนะครับสปิริตของการเคลื่อนไหวรอบนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องประชาธิปไตยนะครับแต่ยังมีเรื่องของ ความพยายาม ความพยายามจะ ขยายความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยนะครับไปสู่ปัญหาต่างๆในสังคมด้วยนะครับ
ปรากฏว่าโครงสร้างประเทศนี้เป็นยังไงกดหัวเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราจะไปดู โอเค นะครับมี มีการปราศัยถึงโครงสร้างที่มีการกดหัวประชาชนในประเทศนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้นะครับการชุมนุมความตึงเครียด ค่อนข้างน้อยกว่าวันอื่นนะครับ ไม่มีบรรยากาศของการจะใช้กำลังคุกคามนะครับ